ช่วยออกไปเถอะนะที่นี่เป็นโรงเรียนแล้วมันทำไมล่ะเว้ย อ๋อ แกเองสินะไอเด็กเวรที่มายุ่งกับผู้หญิงของฉัน หรอ ยูจังนายไปทำอะไรไว้เนี่ยไปทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเหรอเออ อ๋อ เมื่อเช้าก่อนที่ฉันจะเจอนายน่ะมานาบุ โอ้ย เอออันตราย ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แค่นั้นจริงๆเหรอก็แค่นั้นสิเฟย คุณเองก็พูดอะไรบ้างสิ นี่ลุง อย่างหงุดหงิดกับเรื่องแค่นี้เลยนะ อายุก็ปูนนี้แล้วเนี่ย ทำอะไรอยู่นะลูกพี่ สั่งสอนมันสักรอบสิครับอย่าให้มันมากล้าหือกับเราอีก รู้แล้วนะ นี่ลุง พอแค่นี้เถอะนะ ถ้ามาหาเรื่องกันแบบเนี้ยเราจะจบไม่สวยนะ เฮ้ยน้อยไอเด็กเวรอย่าได้ใจให้มันมากนักนะเว้ย เอานี่ไปแดกซะ ยูจัง ทำไมต้องมามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น กำลังท้าทายฉันอยู่หรือไง อย่ามาพูดบ้าๆนะฉันน่ะจะก่อความวุ่นวายขึ้นตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ สำเร็จ เฮ้ยน้อยเด็กเวรฉันจะไม่ออมมือให้แกแล้วนะ แกตายซะ อยู่จัง